เดี๋ยว
แกเห็นอันนี้ไหม
ผมชื่อนายนครครับ
มันจะออกกับผม
และผมนายกำพลลอยล่อง
ถ้าแกขูด
จะมาสาธิตในการเตรียมชำแหละสุกรนะครับ
ถ้า ยังที่มันไม่ร้อนๆอ่ะถ้าแกขูดไฟออก
สิ่งแรกก็ต้องเตรียมรับมีดนะครับ
ครับผม
เยอะสุด
ว่าโมงไง
คือเผื่ออะไรไว้ที่คือ
อ๋อแล้วแกไม่ลากออกจาก อ๋อ ไหนมามามาจะลากตรงไหนอีกอ่ะ ขา
เออเดี๋ยวล่างนะ
ของมันใหญ่
พอนะ
มัน
โอ้มันเหมือนเจ้าของที่ทำอยู่
ได้อะ
ไปไป
นี่คือเขียงที่จะมาใช้ในการชำแหละนะหมูนะครับ
ครับนี่คือเขียงสำหรับจะเป็นการชำแหละนะ
เมื่อกี้หัว อะไรนะเมื่อกี้
เปลี่ยนที่ไป
หลังไม่เอาใช่ไหมหลังก็เอา
ไม่เอา
ไม่เอา
กากี่เลยนี่ ขาท้องนี่ผาเนอะ
อาบันยุคออ่ะ ใช่
โอ้ยอย่าดึงนะ
ได้แต่ฟังไหมที่จะเอาไปส่งเนี่ย
อย่าดึงมากดึงแล้วมันไม่ตรงเลย
ป่านี่ตอนนี้เลยมา
เย่ตัดหัวเรียบร้อยครับ
เจ็บไม่ร่อยอ่ะ
อ่ะ
จะบอกเลย
ตัดขานะครับ
ขาหน้านะครับ
ยอด
ด้านหลังด้วย
อันนี้ มา
เรียบร้อย
เดี๋ยวเอาถ้าเข้ากันนี้เฮ้ย
มองมาดู
ครับผม
แม่บูดูนะ
จากนั้นก็ทำการเปิดหน้าอกครับ
วันนี้เป็นผู้คุมครับ ทำอย่างเดียวครับตรงนี้ครับ
ดูปัญญา
ลงเฟซเด้อ
อืมหน้า หน้าโผล่ฐานเนี่ย
ลงเฟซเหรอ
ไหนพี่ใหญ่วะพี่ อ่า
เดี๋ยวต่อทางนี้
อันนี้ต้องผ่าก่อนนะว่าเอานี่ออกก่อนเอานี่ออกก่อนไง
ไม่ใหญ่
เอานี่ไงผ่าก่อน ผ่าผ่านี่แล้วคว้านโคตรนี่เอาพวกดู
ใช้มีดเลย
ดู
ล่าขนาด
ให้คนต่อเนี่ยเออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องตัดไม่เป็นไรตัดเลย
อันนี้สุดยอด
กระบะลง
อืมเสือยอเลย
เนี่ยกระบะ
คว้าคว้าคว้าหางออก
ชอบเอาโค้งผมได้ไหมครับ
หางด้วย
นี่ไงงอนี่ออกหมดเลย
อ่า
นี่มันมัน เอ้ยมึงก็ซื้อตัวผู้ว่ากูว่านี่
ก็มึงปาดหนังที่หุ้มอันทะของหมูตัวผู้ได้
ไม่ใช่ไอ้ตัวผู้ใช่ไหมกูถามมึงแน่นอนอ่ะ
ก็มึงปาดออกเนี่ยมันจะเป็นตัวเมียบ้าง ไม่บ้า
เปิดล็อกเลยมั้ย
เรา
กูจะพูดอย่างนี้
เออใช่เออ
เบื่อจริงเบื่อไงกูกูไม่เคยฟัง เอาเนี่ยแต่ก่อนอ่ะโอ้ถ้ากูฆ่าหมูเนี่ยเอานี่ไปเป่าเนี่ยสุดยอดแล้วน่ะ
เติมลมเตะกันนะเนาะ
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะเออฟันเอาฟันเอา
เกียร์เป็นยาเลย
เออไปเลย ลงไปยาไป
ครับถ้าอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าอันข้างบนอ่ะ
ไหนมีใหญ่ไหนวะมีใหญ่อันนี้ใหญ่สุดแล้วเหรอ
เอาข้างล่าง
ตามรอยพระเจ้าเลย
ใจเย็นใจเย็น
ฟันออก
จากแล้วข้างล่างขึ้นก็ได้ ก็เอาข้างล่างขึ้นก็ได้ ถ้าว่าถ้าแม่จะเอาข้างบนก็
โอ้โหนี่มืออาชีพ ไม่รู้อะไร โอ้ มืออาชีพ
ที่เพื่อน
นี่ก็หาทางก้นไปอ่ะ
เออมืออาชีพ
นี่ ตาไปนี่ไปกัน จะง่ายก็แวะ ตาก้นลงหรออันเปิ้นไอ้เนี่ย
ใช่ครับมันจะเอาลงเนี่ย
เออ
อันนั้นมันห้อยจะ
เหมือนกันนะ
อานอนขนาดเว้ย
แหวน
โอ้ขา อ๋อมีไม่คมมีไม่คม
เนี่ยเข้ามา
มาจะพอแล้ว มาอยู่ที่เรา
ตรงนี้ยังไม่ขาดเลยไม่ได้
อ๋อ
มันเป็นยา
ไม่ใหญ่
ล้างหลบเลย
เดี๋ยวมาเนี่ยเอาไป เลือดเต็มตัวไปเลย ออกออกออก